ปัญหาต่างๆทั้งหมดในครั้งพุทธกาลเอง เคยมี พระบ้างคฤหัสถ์บ้าง นำมาถูกเป็นปัญหาทูลถามพระพุทธองค์อย่างพระมาลุงกยะ ได้ตั้งปัญหากระทู้ถามพระบรมศาสดาพร้อมกับตั้งข้อแม้ว่า ถ้าพระบรมศาสดาไม่เฉลยปัญหาเหล่านี้กับพระมาลุงกยะแล้ว พระมาลุงกยะก็จะทูลลาสึก ไม่อยู่บวชในพุทธศาสนาต่อไป พระพุทธองค์ได้ตรัสตอบพระมาลุงกยะว่าดูก่อนมาลุงกยะการที่เธอมาบวชเนี่ยตถาคตเป็นผู้ขอร้องอ้อนวอนให้เธอมาบวชหรือเปล่า พระมาลุงกยะก็ทูลบอกว่าเปล่า เมื่อเปล่าแล้วเธอจะมาแค่นไข้บอกคืนกับใครล่ะ เราจะพยากรณ์ถึงเรื่อง ปัญหาโลกแตก ดังที่ท่านตั้งมาถามเหล่านี้จะพยากรณ์ก็ตามไม่พยากรณ์ก็ตาม ธรรมะเหล่าใด ที่เราแสดงไปแล้ว อันบุรุษผู้มีความปรารถนา อย่างจริงใจรับไปปฏิบัติตามก็ย่อมทำให้ถึงที่สุดแห่งทุกข์ได้ เพราะฉะนั้นการจะตอบหรือไม่ตอบนั่นน่ะไม่เป็นสาระสำคัญ ในพรหมจรรย์ของเราเลย การที่ทัวมาตัวของเธอน่ะมา พัวพันยุ่งเหยิงกับปัญหาเหล่านี้ จะหนีลักษณะฉายาของโมฆบุรุษไปได้อย่างไร คือพระพุทธเจ้าถ้าหากว่าจะตรัสประนามใครอย่างแรงที่สุดก็ตรัสใช้คำว่าโมฆบุรุษหมายถึงคนเปล่าเปล่าจากสาระคือคุณธรรมและคุณสมบัติโดยประการทั้งปวง แต่ว่าในที่อื่นอาคตสถานแห่งอื่น บางแห่งพระพุทธเจ้าเป็นผู้พยากรณ์เองโดยที่ไม่มีผู้ใดมาทูลขอ อย่างในมหาปรินิพพานสูตรตรัสพยากรณ์คติ ของบรรดาอุบาสกอุบาสิกา กับพระอานนท์เถระเจ้าว่าท่านผู้นั้นอุบาสกนั้นอุบาสิกานั้น เมื่อ ขันแตกไปแล้วได้เข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ชั้นนั้นชั้นนั้น นี่พยากรณ์ไว้อย่างนี้ ตรัสกับพระอานนท์เถระเจ้าว่าที่เราพยากรณ์อย่างนี้ก็เพื่อที่จะเป็น เครื่อง เชิดชูกำลังใจให้แก่ปัจฉิมาชนตาชน ที่ได้รู้ว่าผลของการปฏิบัติธรรมน่ะไม่เป็นโมฆะ ได้รับผลประโยชน์ทั้งในทิฏฐธรรมและสัมปรายภพ จะได้เป็นกำลังใจจะได้เป็นตัวอย่างแบบฉบับสำหรับคนชั้นต่อๆไป อย่างนี้ทรงตรัสพยากรณ์เอง ถ้าเมื่อเราพิจารณาดูอย่างนี้แล้วประหนึ่งว่าพระบรมศาสดานั้น ทำอะไรขัดกับพระองค์โดยปริยายประหนึ่งเป็นอย่างนั้นนะครับ แต่ความจริงไม่ใช่เช่นนั้น นี่ข้อที่น่าสังเกตว่า คนที่มาตั้งปัญหาอันเป็นอัพยากตปัญหาหรือเรียกกันว่าปัญหาโลกแตก ถ้าตั้งปัญหาเหล่านี้มาถามพระองค์ด้วยเจตนาไม่บริสุทธิ์ ยกตัวอย่างว่าพวกเหล่านี้มีทิฏฐิ ฝังอยู่ในสันดานแล้วบางคนเป็นสัสตตทิฏฐิบางคนเป็นอุเฉททิฏฐิ ฝังแน่นเป็นทิฏฐิประมาท ทิฏฐิประมาท ทิฏฐิประมาทนี่ก็หมายความว่าเป็นทิฏฐิที่แรงแรงมากเป็นทิฏฐิชั้นคณาจารย์ทิฏฐิชั้นชาวบ้านธรรมดาที่เป็นฝ่ายมิจฉาทิฏฐินะ ยังไม่แรงอย่างพวกมิจฉาทิฏฐิของบุคคลชั้นคณาจารย์ มิจฉาทิฏฐิของบุคคลชั้นคณาจารย์ถึงแม้ว่ารู้ว่าผิดก็ไม่ยอมปรับทิฏฐิอันนั้น ยกตัวอย่างเช่นสัญชัยเวรัชบุตร ทั้งที่รู้ว่าพระธรรมพระพุทธเจ้าดี เมื่อสาวกของตัวคือพระสารีบุตรกับพระโมคคัลลานะเมื่อยังเป็นปริพาชกอยู่ในสำนักของสัญชัย มาชักชวนอาจารย์สัญชัยให้ไปฟังธรรมในสำนักพระพุทธองค์ด้วยกันอาจารย์สัญชัยไม่ยอมไปกลับย้อนถามท่านอุปติสสะกับท่านโกริตะทั้งสองท่านว่า คนในโลกนี้คนโง่มากหรือคนฉลาดมาก เมื่อได้รับคำตอบว่าคนโง่มากกว่าคนฉลาดสัญชัยก็บอกว่าดีแล้วคนฉลาดก็ไปหาพระสมณะโคดมคนโง่ก็มาหาเรา เราได้ประโยชน์จากคนโง่ลาภสักการะของเราก็มากกว่าเพราะคนโง่มีมากกว่าอย่างนี้ก็จะแสดงให้เห็นว่าทิฏฐิประมาทของบุคคลชั้นเจ้าหมู่เจ้าคณะนั้นมีรุนแรงถอนได้ยาก เพราะฉะนั้นคนที่มีสัสตทิฏฐิอยู่ในสันดานหรือคนที่มีอุเฉททิฏฐิอยู่ในสันดานหากมาตั้งปัญหาประเภทอัพยากตปัญหาถามพระพุทธองค์แล้ว ถ้าพระองค์ไปมัวตอบปัญหาของพวกเจ้าทิฏฐิเหล่านี้ เหนื่อยเปล่า ป่วยการเปล่าพอตอบไปแล้วพวกเหล่านี้ก็ไม่มีทางที่จะกลับอกกลับใจมาเลื่อมใสมิหนำซ้ำชาลีชาชาดีชาร้ายบางทีจะฟังไม่ได้สับจับเอาไปกระเดียดนึกว่าพระพุทธเจ้าสนับสนุนทัศนะของตัว ยกตัวอย่างถ้าหากพระองค์บอกว่าชาติหน้ามี ตกคนเราตายแล้วก็มีปฏิสนธิจิตปฏิสนธิวิญญาณไปเวียนว่ายตายเกิด พวกที่เป็นมีสัสตทิฏฐิเป็นเจ้าเรือนฟังแล้วก็นึกว่าโอ้นี่พระสมณะโคดมพยากรณ์สัสตทิฏฐิเช่นเดียวกับเราแล้ว คือแสดงว่ามีไอ้วิญญาณดวงนี้เป็นตัวตั้งตัวตีไปเวียนว่ายตายเกิดอยู่นี่นึกอย่างนั้นไม่ได้เฉลียวใจว่าคำว่าปฏิสนธิวิญญาณในพุทธศาสนาต่างกับปฏิสนธิวิญญาณในศาสนาอื่นอย่างไรคือปฏิสนธิวิญญาณในพุทธศาสนาเหล่านั้น ไม่ใช่เป็นนิจจังแต่ว่าเป็นอนิจจังเกิดดับทุกขณะ ส่งไปด้วยอำนาจพลังกรรม กับพลังตัณหาพลังอุปาทาน สามอันนี้ เพราะฉะนั้นจึงมีพุทธภาษิตในอังคุตตรนิกายว่า กรรมเนี่ยเป็นเนื้อนาวิญญาณเป็นพืช ตัณหาเนี่ยเป็นยางเหนียวในพืชนั้น สิเนโหตัณหาสิเนโหคือแปลว่ายางเหนียวสิเนหะเนี่ยคือเสน่หานี่แหละแปลว่ายางเหนียว มีกรรมเป็นผืนนา มีวิญญาณเป็นพืช แล้วก็มีตัณหาเป็นยางเหนียวในพืชนั้น เพราะฉะนั้นเมื่อซัดพืชคือวิญญาณลงไปในแปลงนาคือกรรม เมื่อวิญญาณนั้นยังมียางเหนียวอยู่ ก็มีการเจริญเติบกล้าขึ้นมาเมื่อได้รับ ปัจจัยเช่นแสงแดดอาหารน้ำ อันเป็นโอชะมาบำรุง วัฏสงสารก็เกิดทัศนะในเรื่องวิญญาณในพุทธศาสนาจึงต่างกับพวกสัสสตทิฏฐิเพราะเราถือว่าวิญญาณก็เกิดจากกรรมเกิดจากสิเนหะคือยางเหนียวปรุงแต่งกัน เมื่อสิ่งใดอาศัยปัจจัยปรุงแต่งสิ่งนั้นก็ไม่มีสภาวะที่เที่ยงในตัวมันเองต่างกับทัศนะวิญญาณในฝ่ายสัสสตทิฏฐิที่ถือว่าวิญญาณน่ะเที่ยง วิญญาณดวงนี้ดวงเดียวยืนโรงอยู่เป็นผู้เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาตามภพต่างๆเป็นผู้ที่ท่องเที่ยวไปในภพน้อยภพใหญ่เพราะฉะนั้นคนที่มีสัสสตทิฏฐิเป็นเจ้าเรือน หากมาฟังพุทธพยากรณ์แล้ว ก็จะฟังไม่ได้สับจะเอาไปกระเดียด ดีอกดีใจบอกว่าพระสมณะโคดมพยากรณ์สัสสตทิฏฐิเหมือนกับเราอย่างนี้ป่วยการเปล่า นี่พวกหนึ่ง อีกพวกหนึ่งถ้าหากว่า มีอุเฉททิฏฐิ เป็นเจ้าเรือนอยู่ในขันธสันดาน พวกนี้ถ้าตั้งปัญหาอัพยากตปัญหาทูลถามพระพุทธองค์เข้า พระพุทธองค์ถ้าตรัสพยากรณ์บอกว่า วิญญาณดวงที่ไปท่องเที่ยวต่างกับวิญญาณในดวงนี้ ไม่ใช่วิญญาณในดวงนี้ไปเกิดในภพหน้าแต่เป็นคนละอันคนละดวงกัน ถ้าพยากรณ์อย่างนี้พวกที่มีอุเฉททิฏฐิเป็นเจ้าเรือน ฟังไม่ได้สับจะเอาไปกระเดียดนึกว่าโอ้พระสมณะโคดมพยากรณ์ว่าวิญญาณขาดสูญพระตรัสว่าดวงนี้ไม่ใช่ดวงนั้นขาดสูญแล้วเป็นการสนับสนุนทิฏฐิของเรา พวกเจ้าลัทธิสองพวกมีความโน้มเอียงไปในทางที่ตัวเชื่ออยู่แล้วเพราะฉะนั้นการที่จะมาพยากรณ์อัพยากตปัญหากับพวกเหล่านี้เหนื่อยเปล่าพระองค์จึงตัดบทเสีย ไม่พูดพูดไปแล้วก็เหนื่อย แต่ถ้าหากว่าคนที่เขาตั้งปัญหาชนิดที่ว่าอยากรู้อยากเห็น ตั้งปัญหาด้วยความต้องการอยากรู้อยากเห็นจริงๆมีความสงสัยในเรื่องนี้จริงๆ โดยที่ไม่มีสัสตทิฏฐิหรืออุเฉททิฏฐิเป็นเจ้าเรือนแล้ว พระพุทธเจ้าตรัสพยากรณ์ทุกรายไปเลยทีเดียว ไม่มีเลยที่จะไม่พยากรณ์และบางครั้งก็ไม่ต้องอาศัยใครมาทูลถามพระองค์พยากรณ์พระองค์เองขึ้นมาเฉยๆก็มีวารภเหตุต่างๆแล้วก็เล่าความเป็นไปต่างๆขึ้นมาเองนี่เพราะฉะนั้นการแสดงธรรมของพระพุทธเจ้าจึงเข้าลักษณะว่าวาจาใดแท้ แต่ถ้าไม่ประกอบด้วยประโยชน์นะ พระองค์ก็จะไม่ตรัสเลยแต่ถ้าวาจาประเภทใดเป็นของแท้ของจริงและมีประโยชน์ด้วยพระองค์จะเป็นผู้ที่รู้กาละที่จะตรัส ไม่ใช่ว่าถ้าของจริงแล้วมีประโยชน์จะตรัสพร่ำเพรื่อไม่เอาตรัสไม่รู้บทไม่ดูบริษัทไม่ดูบุคคลไม่ถูกทรงเป็นผู้รู้การตรัส รู้การที่ควรที่จะตรัสก็ตรัสถ้าการที่ไม่สมควรจะตรัสพระองค์ก็ไม่ตรัสนี่เป็นอย่างนั้น